ช่วงยิ้มกระจายสบายดี
สวัสดีครับคุณผู้ชมช่วงยิ้มกระจายสบายดีมาแล้วครับเรามาอยู่กันที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาในงาน The Rsiam Presented by HILUX REVO ปฏิบัติการทั่วไทยที่ตามหาศิลปินหน้าใหม่สู่สังกัดค่ายเพลงอาสยามที่ผ่านมาครับซึ่งหลังจากที่เมื่อวานเราได้ชมภาพของผู้ที่เข้ามาประกวดนามว่าน้องลูลูไปแล้วคงจะรู้แล้วนะครับว่าเธอแซ่บขนาดไหนสำหรับวันต่อมาในรอบคัดเลือกหา สิบสอง คนที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศที่กรุงเทพสาวลูลูของเราก็ไม่พลาดที่จะมางานนี้แน่นอนครับ และยังคงตามคอนเซปต์ของเธอเสื้อผ้าหน้าผมจัดเต็มไม่แพ้วันออดิชั่นเลยทีเดียวครับ
อุ๊ยเลิศ
พี่น้องชาวหาดใหญ่นะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
แม่มาอย่างเดียวไม่พอเธอขอขึ้นโชว์ในเวทีเล็กของเราซะด้วย
สาวเยี่ยมเยี่ยม
แหมทำไปได้
แล้วก็ถึงเวลาที่สาวจ๊ะขึ้นโชว์คอนเสิร์ตสาวลูลูของเราที่ตอนแรกจะดูเขินอายก็ปล่อยลีลาโชว์ให้สาวจ๊ะอาสยามเขาดูซะเลย
ไม่ขอทุ่มหัวและไม่ไม่โอ้โห ไม่ต้องกลัวไม่ขอทุ่มหัวหรืออยากเข้าหัวไม่ไม่ผัวก็ได้ไม่ตายก็ได้ไม่ตายก็ได้ไม่ตายรถตามไม่รถตาถ้าไม่มีผัว
แม่เดอะอาร์สยามนี่เป็นเวทีแห่งความสุขจริงๆนะครับเนี่ย
สวดยอด
สำหรับ The Rsiam Presented by HILUX REVO ครั้งต่อไปใครอยากได้รถกระบะ HILUX REVO หนึ่งคันและเงินรางวัลรวมมูลค่านับล้านบาทไปครอบครองพร้อมได้เป็นนักร้องคนต่อไปของอาสยามอย่าพลาด สิบเจ็ดถึงสิบแปด ตุลาคมนี้ที่จังหวัดสุพรรณบุรีและข่าวดีตอนนี้งานเพลงเนื้อร้องทำนองดนตรีและ เอ็ม วี สำหรับว่าที่ศิลปินคนใหม่ของอาสยามเตรียมพร้อมหมดแล้วนะครับเหลือก็แค่รอผู้ชนะเดอะอาสยามเท่านั้นเองยังไงไปสมัครออดิชั่นและร่วมงานกันเยอะๆนะครับแล้วกลับมาพบกับช่วงยิ้มกระจายสบายดีได้ใหม่ในครั้งต่อไปครับ